ของตัวเองอะได้ดีได้ดีดั่งใจที่ตัวเองต้องการแต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กเขาจะมีความคิดของเขาเด็กยุคใหม่อ่ะมันก็เลยมีเรื่องราวเกิดขึ้นในบ้านเยอะแยะ
เริ่มถ่ายทำอะไรยังไงได้มากน้อย
น่าจะเริ่มเดือนหน้าครับประมาณกลางเดือนหน้าตอนนี้กำลังกำลังเตรียมงานแล้วก็ดูสถานที่เพราะก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะเรื่องด้วยความเป็นพีเรียดระหว่างกั๊กตรงเนี้ยมันอะไรก็เลยแบบ มันลงตัวยากอ่ะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรหลายๆต้องต้องต้องดูโดยโดยรวมแล้วมาต้องมา match อีกทีอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวบ้านตรงนั้นก็จะได้ตรงนี้ก็ไม่ได้มันเข้ากันไหมมันตรงยุคไหมอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาตรงนี้พอสมควรแล้วช่วงใกล้ฝนเลยตัวนี้น่ากลัวไม่ใช่ใกล้สิเข้าแล้วเนาะน่าจะกรกฎาคมน่าจะเริ่มเปิดกล้องครับประมาณกลางเดือนกรกฎาคมกรกฎาคม
ปีหน้าเลยไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อท่านนี้มันก็อาจจะนะถ้ามันถึงถึงกรกฎาแล้วว่ามันมันเข้าไปกลางแล้วมันเราไม่รู้ว่า <laughs> มันจะไปเจอฝนเจออะไรอาจจะใช่อะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามจะให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เสียเวลาหลายๆอย่างเพราะบางเรื่องเรื่องการแต่งตัวหน้าผมอะไรมันก็จะมันจะมีเวลา
ใช่ใช่ แล้วด้วย ความต่อเนื่องของอารมณ์ด้วยเนาะพี่ดุลเพราะว่าเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่นะคะว่า
ใช่ใช่ครับมันต้อง ใช่
เอ่ออยากถ่ายกันเป็นแบบยาวๆ
เป็นล็อตไปเลยเรา
เป็นล็อตไปเลยเพราะว่าด้วยความอารมณ์ของนักแสดงจะได้โฮกันได้ถ้าเกิดเราถ่ายไปแล้วเราหยุดนานเนี่ยมันเหมือน
ใช่ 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 ใช่ครับมันมันเบรกมันเบรกใช่เพราะว่า
เราต้องมา ใช่ มันมารับกันเริ่มต้นใหม่
มันมีช่วงจังหวะมันมีน่าจะเป็นสอง part เราเราแบ่งเป็นสอง part โดยช่วงที่เขาเป็นนักเรียนเป็นเด็กอะไรเงี้ยอีกตัวพอกลับมาจากเรียนหนังสือแล้วจะโตขึ้นอะไรทำงานเนี้ยจริงๆก็อยากจะอยากจะเก็บ run ให้มันไล่ไปให้หมดเฮ้ยอยากได้บทเยอะที่สุดเพราะว่ามันมันยากตรงการทำงานที่มันจะ control งานให้แบบแบบไป run ยาวๆไปเงี้ยมันจะจะยากอยู่เพราะเจอกันเนี้ยคิวไม่รู้คิวได้กันคล่องเปล่าไม่รู้
เราก็ไม่รู้ว่าคิวน้องๆเขาเป็นยังไงเพราะแต่ละ
อะไร <laughs> มันเยอะมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องต้องพยายามทำให้เร็วที่สุดครับ
คิวแม่เนี่ยรอตลอดเวลา
ฮะรอหน่อยครับรอนิด
หน่อยเพราะรับประกันความเข้มข้น
ครับมันสนุกแน่นอนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปหมู่ก่อนนะครับ
มาเข้ามา พี่พี่พี่ไม่อยู่ไม่เจอแม่
โอเคอ่ะนิ่งก่อนนะ โอเค
มาน้อยออกมาเอา
มาลูกมาลูกมา
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ โอเคนะอ่ะทุกคนมองกล้องนี้นะครับมาพร้อมครับมาหนึ่งสองสาม อ่ะอีกทีหนึ่ง ได้ครับมาพร้อมหนึ่งสองสาม แสนรักหน่อยเย่หน่อยหนึ่งสองสามแสนรัก
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขออีกรูปนะคะ
ขอโทษค่ะ